สอนลูกอนุบาลให้คิดเลขเร็วแบบจินตคณิตได้อย่างไร ซึ่งเด็กอนุบาลทั่วไปเรียนเลขแค่0ถึง9หากจะคิดเลขเร็วแบบจินตคณิตได้ เด็กๆจะต้องจดจำตัวเลขที่มากมายตั้งแต่0ถึง99เราจะมีวิธีการอย่างไรเพื่อให้ลูกอนุบาลของเรารู้จักกับตัวเลข และก็เขียนเลขได้ คลิปนี้คุณครูเท่มีคำตอบครับ ถ้าพูดถึงทักษะการจดจำตัวเลข ก็คงไม่พ้นการท่องจำถูกต้องไหมครับ บางครั้งเราพาลูกท่องทุกวันก็ยังจำไม่ได้เลย 5 เทคนิคที่ครูเท่สอนเพื่อให้ลูกอนุบาลจดจำตัวเลขได้ทั้งหมด เป็นแบบนี้ครับ 1. เราจะต้องมีตารางตัวเลข1ถึง100 แบบนี้ครับ 2. ฝึกจดจำตัวเลขหลักหน่วยที่มีตัวเลข0ถึง9ครับ 3. ฝึกนับสิ่งของที่อยู่ในบ้าน ตั้งแต่ 3 ชิ้น 5 ชิ้น 10 ชิ้น และก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ 4. สอนให้เด็กเข้าใจว่าตัวหน้าคือหลัก 10 ตัวถัดมาคือหลักหน่วย เช่น 37 นะครับ 37 ให้อ่านตัวหน้าว่า 3 ต่อด้วย 10 แล้วก็ตามด้วย 7 ดังนั้นออกเสียงว่า 37 จะมีค่าเท่ากับเลข 3 และเลข 7 ฝึกให้เด็กๆจำนะครับ 37 ประกอบไปด้วยเลข 3 และเลข 7 38 ประกอบไปด้วยเลข 3 และเลข 8 39 ประกอบไปด้วยเลข 3 และเลข 9 40 ประกอบไปด้วยเลข 4 และเลข 0 5. ฝึกท่องตัวเลขทุกวัน ในที่นี้คุณครูเท่จะไม่พาเด็กๆท่องจากน้อยไปมากเหมือนที่เราเคยท่องนะครับ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกท่องบนตารางตัวเลข1ถึง100 โดยท่องจากบนลงล่างครับ เช่น 1 11 21 31 41 51 61 71 81 91 หรือจะท่องจากล่างขึ้นบน เช่น 92 82 72 62 52 42 32 22 12 และ 2 หรือจะท่องสลับจากหลังมาหน้าก็ได้เช่นเดียวกัน เช่น 90 89 88 87 86 85 84 83 82 81 และจะต้องชี้ตามตัวเลขทุกครั้งนะครับ ก็จะทำให้เด็กจำตัวเลขได้ เมื่อเด็กๆจดจำตัวเลขได้แล้วนะครับ ให้เปิดหนังสือคู่มือจินตคณิตสำหรับเด็กปฐมวัย หรือสำหรับคนที่เริ่มเรียนนะครับ เด็กๆหงายมือขึ้นมาด้านหน้าตัวเองอย่างนี้นะครับ มือขวาคือหลักหน่วย มือซ้ายคือหลักสิบนะครับ วิธีการนับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับจะมีวิธีการนับง่ายๆ และมีรูปภาพประกอบพร้อมกับตัวเลขด้วยครับ เมื่อเปิดมาที่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นแผนภาพวิธีการนับนิ้วแบบจินตคณิตนะครับ เช่น 0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ครับ เมื่อเด็กๆฝึกนับนิ้วคล่องแล้ว ฝึกนับตัวเลขคล่องแล้ว ก็จะทำให้เด็กๆสามารถบวกลบเลขแบบจินตคณิตได้ เมื่อเด็กๆจดจำตัวเลขได้แล้วนะครับ ก็ฝึกนับนิ้วแบบจินตคณิตตามหนังสือคู่มือจินตคณิตเล่มที่1นะครับ เสร็จแล้วพวกเรามาเรียนรู้วิธีการบวกลบเลขแบบจินตคณิตพื้นฐานโดยหนังสือเล่มนี้มีภาพประกอบสีสันสวยงาม เช่นข้อ A นะครับ1บวกอีก1คือการบวกคือการเพิ่มนิ้วนะครับ ก็เท่ากับ2ครับ 2 บวกอีก 1 ก็เท่ากับ 3 ครับ โดยหนังสือเล่มนี้จะบอกวิธีการบวกลบอย่างละเอียด และมีภาพประกอบทุกหน้าครับ นอกจากนี้ในเล่มก็จะมีโจทย์นะครับที่เป็นโจทย์ง่ายๆ โจทย์ยาวๆสำหรับเด็กอนุบาลที่ฝึกคิดเลขเร็วโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิตได้นะครับ เช่น 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ 4 ครับ หรือข้อที่ 2 นะครับ 1 บวกอีก 2 ลบ 3 บวก 1 ตอบ 1 ครับ ข้อที่ยากขึ้นมาหน่อยนะครับ มาดูแบบฝึกหัดที่ 4 นะครับ การบวกและการลบนะครับ ข้อที่ 11 นะครับ 5 บวก 1 บวก 2 ลบ 3 บวก 4 ลบ 7 บวก 5 ลบ 2 บวก 4 ถ้าสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ข้อนี้ตอบ 9 ครับ โจทย์ยาวแค่ไหน ถ้าลูกๆของเรารู้วิธีการบวกลบเลขแบบจินตคณิต ก็จะตอบได้ทันที ในหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มเดียวที่มีในประเทศไทย สีสันสวยงาม และบอกวิธีการบวกลบเลขอย่างถูกต้อง ง่ายๆ เพื่อให้เด็กและคุณครูเข้าใจได้ และพบกับคุณครูเท่ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ